เอิงเอิงเออเออเอิงเอย สวัสดีครับทุกท่านที่มา สองมือวันทากล่าวทักทาย จะมาให้ความรู้เรื่องนี้
ซ้ำเลย
เรื่องจะมาให้ความรู้เรื่องคำประพันธ์ ท่านผู้ชมทุกท่านรู้จักกันไหม
เดี๋ยวรอชิงไปหนึ่งรอบหนูขึ้นจะให้ใหม่
จะมาให้ความรู้เรื่องคำประพันธ์ ท่านผู้ชมทุกท่านรู้จักกันไหม
นิราศมีเนื้อหาการเดินทางจากลาที่ต่างๆ พรรณนาเรื่อยไป ใช้คำให้เกิดภาพเกิดจินตนาการ
เพื่อจะสร้างผลงานออกมาได้ การแต่งนิราศอาจใช้หลายโวหาร อาจแต่งร่วมกันพรรณนาและบรรยาย
นิราศมีอยู่ตั้งเยอะ อย่ามัวเลอะเทอะรีบจำไวๆ เรื่องเด่นเด่นเช่น นิราศเมืองแกง นิราศภูเขาทอง นิราศพระบาท และนิราศวัดเจ้าฟ้าสุดท้ายนี้นะ อยากฝากเอาไว้
ว่านิราศมันก็คล้ายกับหนังสือพาเที่ยว อ่านจำกันเดี่ยวๆจนขึ้นใจ ลองไปหาอ่านกันดู ท่านจะได้ความรู้กับท่องเที่ยวไป
ข้อคิดมีอยู่มากหนา ข้อคิดมีอยู่มากหนา ขอบคุณขอลาเจอกันใหม่ เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่